ครับท่านมาจากบ้านไหนครับ จะมาตัดผมทรงนักเรียนใช่ไหมสองคน
ไม่ใช่
คนนู้นด้วย
คนเดียว
คนนี้ด้วย คนนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัดคนเดียวเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวช่างอ้อนตัดให้นะ ดูช่างอ้อนตัด
เนี่ย คือใหม่
นี่เห็นไหมครับ ช่างอ้อนจะตัดผมให้ดู
เหลือง
ดูนะครับ
40 บาท 30 บาท 20 บาท
พูดไปด้วยว่าตัดทรงนักเรียนนะครับว่าไงฮะ ใช่ไหม
ครับ
ตัดทรงนักเรียนนะครับ
ครับ
สวัสดีชาวเน็ตครับทุกคนครับเนาะ ผมจะตัดทรงนักเรียนให้ดูว่า ทรงนักเรียนนี่มัน มีวิธีตัดแบบง่ายๆนะครับ ดูนะครับ
ท้ายคลิปจอด
ทรงนักเรียนแล้วก็ใช้กิ๊บหนีบผ้าแบบนี้
จะลงไปถูกหลงเลยนะ
ครับ
ไปถึงฝรั่งเลย
ครับ ทีนี้เราก็เอาฟันเบอร์2เนี่ยมาใส่อย่างนี้
ลงคลิป
แล้วเราก็ปรับปัตเตอร์เลียนเดิน
เอาสะอาดสะอาด
แล้วก็ตัดทรงนักเรียน ปรับฟันลงต่ำนิดนึง
ตัดให้สะอาดด้วย
มันหนีผมนาย
ครับมันต้องตัดให้ดีที่สุดแหละครับเพราะเป็นช่างที่ดีต้อง ตัดให้ดีที่สุด
ถ้าเป็นช่างเน่า
แต่วิธีของช่างอ้อนนี่จะตัดด้านบนก่อนแค่นั้นแหละนี่ สวมฟันเบอร์2แล้วก็ลากข้างบนก่อนอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บด้านบนนี่ใส่เบอร์2ทั้งหัวเลยดูนะครับข้างหน้าเอาไว้หน่อยนึง
เจ็บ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 
ข้างหน้าเอาไว้หน่อยนึง
เจ็บเจ็บเจ็บยังวะ
ครับ นี่ทำอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
ห้อยมอ
ปึ๊บ ครับขอบคุณมากนะครับมีคนเอาของขวัญมาให้ด้วยเนาะ นี่ครับตัดอย่างนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ย ผมเต็มเลย
ผมช่วย
ผมเต็มเลยไหนกองเชียร์มาเชียร์หน่อยสิกองเชียร์ มาทางนี้กองเชียร์ สวัสดีครับชาวเน็ตสวัสดีครับยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
ช่วยไลค์กดแชร์ด้วย ผมชื่ออะไรไม่บอกเลย
ผมชื่อเพชร
มาบอก บอกเขายกมือขึ้น ผมชื่อเพชร
ผมชื่อเพชร
เรียนอยู่ป.ไหน
ป.2
ครับติดตามผมได้ที่ป.2 เนาะ ครูประจำชั้นชื่ออะไร
ชื่อเมซินี่
ครูแม่เจนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ครับผมพาเพื่อนมาตัดผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาไป
เพื่อนอะไรพี่เป็นรุ่นพี่มันตั้งหลายปี
เอาก็ถือว่าเป็นเพื่อนเฟซเพื่อนไลน์เนาะ เขาเล่นกันเขามีแต่เพื่อนกันทั้งนั้นแหละ เพื่อนเฟซเพื่อนไลน์เล่นกันอยู่ในโรงเรียน
โอ้
แล้วก็ถอดฟันเบอร์2ออก
กันเบอร์สองตำหัวนะเจ็บหมดแล้ว
เอาฟันเบอร์1มาตัดอย่างนี้ครับเนี่ย
ตอนใครเดินนะเจ็บ
ครับนี่เราก็จับมือเอียงมาอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ปึ๊บ เบาๆ
เบอร์หนึ่งจะเป็นสีแดง
ปึ๊บนี่มันก็เบาอย่างนี้ เอียงให้ดู เอาเบอร์1นี่ตัดอย่างนี้ก่อนปึ๊บรอบหัวเลยนะครับดู
เฮ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
เสร็จมองตัวเองในกระจกผิดบอก
ปึ๊บเอาเบอร์ 2ตัดด้านบนแล้วก็เอาเบอร์1เก็บให้รอบหัวอย่างนี้ครับนี่ มันก็จะเป็นทรงนักเรียนแล้ว ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน
ตัดยางโหดตัดหัวหนัก
ครับ พอเราก็ทำให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็ให้คนทำตามได้ครับ นี่ พอเราตัดเบอร์1รอบหัวเสร็จนะครับเราก็ถอดเบอร์1ออก แล้วเราก็เอาปัตเตอร์เลียน ตัวนี้ปรับฟันลง2กิ๊ก แล้วเราก็ เริ่มตัดเลยนะครับ ตัดอย่างนี้ ฟันปัตเตอร์เลียนตัวที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นี่แหละถ้าตัวไหนไม่ดีแล้วก็ย้ายฟันมาใส่เนี่ยเราทดลองดูแล้วเป็น ได้ผลเลยครับปรับลงต่ำสุดปรับตอนตั้งฟันปรับขึ้นสูงสุดตอนปรับลงต่ำสุดแล้วก็ตัดได้เลยครับสวยมากเลยครับนี่ ปึ๊บ
อ่า
ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราก็ตัดอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ตัดอย่างนี้
อยากลองหัวเนียนกิ๊บ
มันก็จะเนียนคลิกเลยครับเนี่ย
ตกดังแส
ครับ พอเราปรับลงต่ำสุดแล้วมาซ้ำจากเบอร์1นิดนึงมันก็จะเป็นทรง พอเป็นทรงเสร็จแล้วก็หันหน้ามาดูว่าเป็นทรงนักเรียนแล้วเนี่ย ครับ นี่ เป็นทรงนักเรียน พอได้ทรงนักเรียนเสร็จแล้วก็ปิดสวิตช์ปั๊บ
โอ้มีหลายคน
แล้วเราก็เอาตัว เบอร์0เนี่ยมา ดูนะครับ เบอร์0มาตัดอย่างนี้ดูนะ ดึงลงเลยปึ๊บ นี่เบอร์ 0
เจ็บอะ ตกดัง
เดี๋ยวอัน
เอาเบอร์0มาดึงแบบนี้
เดี๋ยวอันขอเวลาแป๊บนึงผมขอตา
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวเปิดพัดลมตัวนี้ให้
แป๊บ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  แป๊บ
เดียวอีกคน
ผมขอเถอะ โอเคหายแล้ว
นั่งเฉยๆครับ แล้วเราก็ดึงลงอย่างนี้ปื๊ดส่วนนี้มันเป็นทรงแบบ คล้ายๆกับเป็นทรงนักเรียนถ้าปัตเตอร์เลียนตัวไหนมันเชิงแงกๆอย่างนี้มันตัดไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่มามันมีหลายตัวนะครับตัวถ้าตัวแงกๆมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็มาดึงตัวนี้ปื๊ด
ไป
ถ้าปัตเตอร์เลียนไม่เดินเราก็หยอดน้ำมัน
ลองพูด
นี่ครับหยอดอย่างนี้ถ้ามันเดินค่อยเราก็หยอดน้ำมัน อย่างนี้
จักกะลี
ครับจักกะหลีเขาเรียกว่าจักกะหลีนั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวทำให้ แป๊บเดียวทันแหละลากช้าๆอย่าไปลากเร็วนะครับถ้าลากเร็วปัตเตอร์เลียนจะไม่เข้า เราต้องลากช้าๆแบบนี้ พืดเนี่ย ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ก็280ครับของเคมายครับ สั่งซื้อทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ 0887260729 อะไรนี่แหละครับ โทรมาหาช่างอ้อนก็จะบอกวิธีตัดให้ พอเราตัดเสร็จแล้วก็ปัดออกอย่างนี้ครับปัดดูนะครับเพราะว่าผมเขาเป็นเหงื่อมาเขาปั่นจักรยานมา ทีนี้เวลาเราตัดผมร่วงลงมันก็จะติด ถ้าติดแล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็ปัดดูอย่างนี้ปัดให้รอบเลยแล้วเราก็เอาปัตเตอร์เลียนมาเก็บซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ครับมันก็จะได้ทรงนักเรียนแล้วครับเนี่ย ถ้าตรงไหนไม่ดีเราก็ดูว่าเขาบอกว่าเอาเกลี้ยงๆนะเราก็ปัดให้มันสะอาดอย่างนี้เพราะว่าหัวเป็นเหงื่อมา แล้วเราก็ตัดมันก็ติด ทีนี้เราก็มาดูว่า ตรงไหนไม่เกลี้ยงนะครับเนี่ยเราก็ดูอย่างนี้ ดูค่อยตัดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ค่อยซ้ำรอยที่มันมีรอยดำรอยอะไรเนี่ยครับเนี่ย ซ้ำอย่างนี้ แล้วเราก็เก็บข้างหูนี่ตรงจรนี่ ตรงส่วนใหญ่มันจะเหลืออยู่ตรงเนี้ย ครับ เราก็ทำเบาๆเพราะเราปัดออกแล้วเราก็จะเห็นไง เห็นว่ามัน ไม่ดีตรงไหนเราก็ตัดมาหัวเป็นหลุม แล้วก็ตัดอย่างเงี้ยปึ๊บ หันมาข้างๆอีก ตรงคออย่างเงี้ยมันไม่เกลี้ยงเราก็ดูอย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บถ้ามันไม่เกลี้ยงเราก็ดูจนมันเกลี้ยงอะครับ ตัดอย่าถ้าอย่างนี้มันเป็นดำๆเราก็ตัดอย่างเงี้ย หัวเป็นหลุม แล้วก็เอียงมาดู นี่ ย้ำสองรอบนะครับให้เน้นสองรอบถ้ารอบเดียวมันไม่เกลี้ยงหรอก ให้เน้นสองรอบเขาบอกว่าเอาเกลี้ยงข้างหูนี่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างหู มันจะไม่เกลี้ยง แล้วก็ดูอย่างนี้ข้างหน้าเอาไว้ยาว ข้างหน้าเอาไว้ยาว ดูนะครับชาวเน็ตครับอันนี้ผมตัดให้ดูครับทรงนักเรียนให้ดูชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ชัดๆเลยนี่ดู
ทรงนักเรียน
ปึ๊บนี่ให้ดูชัดๆเลยตัดแล้วเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ขาวนวลกลมกลืน ขาวนวลกลมกลืน ดูให้ชัดทั้งหัวเลยครับขาวนวลกลมกลืนตรงไหนไม่ดีเราก็รู้ พอเรารู้ถ้าเขาเอาข้างหน้าไว้ยาวเราก็เอาไว้อย่างนี้ถ้าเขาจะซอยบางก็ได้ซอยอะไรก็ได้ครับขอบคุณ FC ครับยกมือไหว้ครับสวัสดีครับที่พาคนมาตัดครับนั่นครับขอบคุณมากนะครับหลายคนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ